วงจรสวิตช์4ทางนะครับ เราจะติดตั้งสวิตช์4ทาง ให้อยู่ตรงกลางระหว่างสวิตช์3ทางทั้ง 2 ตัวครับ การเดินสายนะครับจะเดินสายลายจากจุดต่อสายลาย มายังขั้วในหมายเลข0ของสวิตช์3ทางตัวที่ 1 ครับ และเดินสายลายจำนวน 2 เส้นนะครับ ออกจากขั้วในหมายเลข 1 และขั้วในหมายเลข 3 ของสวิตช์3ทางตัวที่ 1 มายังขั้วในหมายเลข 2 และขั้วในหมายเลข 4 ของสวิตช์4ทางครับ และเดินสายลายจำนวน 2 เส้นนะครับ ออกจากขั้วในหมายเลข 1 และขั้วในหมายเลข 3 ของสวิตช์4ทาง ไปยังขั้วในหมายเลข 1 และขั้วในหมายเลข 3 ของสวิตช์3ทางตัวที่ 2 ครับ และเดินสายลายนะครับ ออกจากขั้วในหมายเลข 0 ของสวิตช์3ทางตัวที่ 2 ไปยังขั้ว L ของโคมไฟครับ และเดินสาย neutral นะครับ ออกจากขั้ว N ของโคมไฟ ไปยังจุดต่อสาย neutral ของวงจรดังรูปวงจรตัวอย่างนี้ครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ